อ่าสบายดีสบายดี มื้อนี้พามาเลาะตลาดเด้อตลาดเอ่อโพนทันไอเต็ก อันนี้โซนป่าน้ำของ ป่าใหม่ๆงามๆป่าเอินป่าโจก
ปลาน้ำของบ่ปลาอย่างบ่เจ้า
อันนี้โซนธรรมชาติ อ่าฮอดโมงแล้วฮอดโมงแล้ว ฟันเป็นฟันเนาะเป็ดกับไก่เนาะ อันนี้ไก่ไก่ลาดวะ โอ้แม่ค้าบ่อยากว่ามันนำละ
ตลาดบ้านเจ้าตี้
ไก่งวง <laughs> เอาไก่เอาไก่ลาด
ซองเบิดเลย ซองหมดเลย
โอ้ มักหมานเด้เอาลงปุ๊บนี่มาซื้อปั๊บเด้ โอ้มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ยตลาดบ้านเฮานี่
เขาไปที่ถามอันปั่น
จิโปมก็มี ปลาดุกปลาคอปลาเค็ง อันนี้ขายฮอตค้นน่ะนี่ <laughs> โอ้ โอ้อันนี้ปลาดุกนาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้มันดูดหนองมาเมื่อคืนนี่ มีฮอตงูอันนี้ ปลาไหลปลาไหลอันนี้ ปลาไหลกำพร้าสองตัว ต้มเนาะต้มใส่ส้ม โอ้ ไลฟ์สดด้วยนี่ไลฟ์สดด้วยนี่
ได้สดนะ
อ๋อ
ธรรมชาติล้วน
อืมธรรมชาติล้วนๆ
ส่วนส่วนนั่นเดินส่วนกับเจ้าลงมาไอเต็ก
มีแต่แนวธรรมชาตินี่ ป่าเขื่อน ป่าอย่างอันนี้ ป่าธรรมชาติดิ
แม่นปลาห้วย
เออป่าห้วย ป่าน้ำงืมดิตัวดำๆนี่
ตัวนี้ปลาน้ำงืมน่ะ
แน่
นี่ปลาห้วยนี่ปลาน้ำของเนี่ยปลานิ่น
โอ้แต่ป่าป่าเอ้ยข่อยงามเด้อมื้อนี้เด้อโรยซัวอยู่
ปลาอย่างก็มีครบตลาดไอเต็ก
งามงามแม่ค้า เออขอบใจสามพันไร่เด้อ อันนี้นี่เพิ่นเมิดแล้วอันนี้นะ เอามาอันสองโต๊ะ มื้อนี้เอาปลาลงสองต้นมื้อนี้ สองต้นเรือปลาประมาณสาวปลายโลนี่แหละ ห่านเอ้ยค่อยนะพุ่น ยิ้มไปเป้ย ให้แฟนเพิ่นนับเรียบร้อยแล้วเงินนะปกติเอามาเคียงเดียวมื้อนี้ สองเคียงผู้ซอยสองคน เด้คันเว้านะพี่เฮงรถนี่
แสนสาว ไม่งาม
อยู่ใส่ปลาตองสด โอ้อันนี้มาซื้อเด้อปลาตองสดๆอันนี้นะผู้ใดไปเฮ็ดอันน่ะลาบเหนียวบ่มีบุญมีงานในมหาเพิ่นได้โซนนี้ มีโปรโมชั่นให้
เออมีเฮ็ดลูกชิ้นเฮ็ดปลาปั้นได้
นี่เฮ็ดลูกชิ้น
ผู้ขายก็งามงามได้
ผู้ขายก็งามใจดีอีกซื้อโลหนึ่งแถมครึ่งโลได้สองโลครึ่ง
ได้ได้ได้
อ่าอันนี้มีหมักฮุงธรรมชาติอันนี้ กบ โอ้ไทยอยู่อันนั้นได้นี่เอาส่งไปอเมริกาให้เพิ่นเบิ่งได้นี่ โอ้อันนี้เห็นของของธรรมชาติแมงดา แมงดานา แมงดาห้าร้อยตัวเหลือประมาณมองสาวห้าตัวแล้วนี่นะของแม่ค้านี่ โอ้เบิ่งได้นี่ พักนะความได้ขายดีพี่น้องเอ้ยตลาดไอเต็กนะมื้อเช้านี่กองพูนหัวพุ่นนะ เออกองพูนหัวนี่นี่เมดละโซนนี่โซนอันนั้นอันนี้เครื่องปลาของดงอันนี้ อันนี้แม่นั่นน่ะหมักทั่วให้อันนี้นะ ตรงเออ
แท้ๆล่ะ
แม่นอันนี้กินกับอันน่ะแจ่วมะแคนเด้อตัวนี้นะกินกับแจ่วมะแคน อันนี้แหละปิ้งปิ้งตำแจ่วอันนี้ โอ้หนังแล้วนะหนังห้าสิบโลเหลือเท่านี้แหละ ประมาณสองโลนี่ตัว มีแต่แนวแซ่บๆ หมักเพชรเสียงขวง อันนี้เอิ้นเอิ้นมากอย่างไหมคะอันนี้
มาคนแลน
สตอสตรอเบอรี่ป่ะสตรอเบอรี่ภูคูน อันนี้หมักเพชรอันน่ะแอฟริกา อันนี้หมักเพชรขี้หนูอันนี้ มีแต่แนวแซ่บๆนั่นแม่ค่อยบัดนี้ นี่ หานนางเอกต่อ พ่อต่อแม่ต่อนางต่อลูกต่อหลานต่อเหลนต่ออยู่นี่เบิดพี่น้อง มีแต่ต่อกับต่อนี่ ปื๊ด
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. Tell you want, tell you want, tell you want.
ขอถ่ายรูป
คนละโลสบายดิ ไปซื้อมาอันเล่น